Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
ตอนนี้เรากำลังจะถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติแล้วนะครับผม
คนเขาบอกว่ารถติดนักหนา
ใช่ มีคนบอกเราว่ารถติด เราจะลุ้นกันว่าจะถึงท่าเรือแล้วเนี่ย ท่าเรือเฟอร์รี่นะฮะ ว่าจะมีรถติดหรือเปล่า
ระดับ JB Couple Way แล้วไม่ติดหรอก
อืม ใช่ ลองดูที่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อืม ลองดู ลองดู
เกาะช้าง
เอาละถึงแล้วนะครับผม
ติดไหม
ต้องถามว่าเอาอะไรมาติด
เอาอะไรมาติด <laughs> ได้ไงติดอยู่สามคัน <laughs> ดึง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 แน่ใจว่าบนเรือมีห้องน้ำนะ
นะฮะ เอาอะไรมาติดนะครับ นี่
โอเค
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันก่อน
ซื้อตั๋วก่อนนะคะ
ซื้อตั๋วตรงไหนฮะ สองคนครับ สองร้อยแปดสิบแบบนี้
จอดไกลไปหน่อยใช่ไหม
จดให้ไปหน่อย อ๋อก็มีนี่
สองร้อยแปดสิบ
ครับ
ตรวจตรวจตั๋วนะคะ
อืม
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็
ขอบคุณครับ
เอา
ครับ
อืมมีรถรอคิวรอลงเรืออยู่นะคะ
เดี๋ยวเป็นไงครับ ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือแล้ว แบบว่าชิลๆมาก หืมนู่นไงเราขึ้นทางนี้เห็นไหมข้างล่างตรงรถตรงนั้น เดี๋ยวเราจอดเรือเราจอดรถกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันข้างบนนะครับ ทางค่อนข้างจะชันนิดนึงนะ ไป
ของกินด้วยตรงนั้นมีที่ขายน้ำดื่มด้วย
อ่ะไปเดี๋ยวซื้อเบียร์ละสิ <laughs> คนเนี้ย
กินเบียร์แล้วก็บ่นเรื่อง
อ่า นี่ไง toilet ลงไปข้างล่าง ห้องนะทางเดินชันมากๆ <laughs> โอเคไปนั่งรอข้างบนนะ ถึงแล้วเกาะช้างนะครับ
ทางขึ้นเขาก็ชันเหมือนกันนะคะ พอๆกับภูชีฟ้าเลยเนาะ
เราออกเดินทางกันมาตั้งแต่ตอนบ่ายโมงจากบ้านเนาะ ขับรถมาสี่ชั่วโมงอ่ะ เรามาเจอทางแบบนี้กันอีกวันนี้นี่แบบว่ายิงยาวกันมากเลย เออเจออะไรน่าตื่นเต้นตลอดนะครับ
เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่มาเกาะช้าง ครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
เส้นทางเหมือนทางเหนือเหมือนกันเนาะ
ใช่ มันจะเป็นภูเขา
อืม
ขึ้นเนิน พอพอเราลงมาจากเฟอร์รี่นะคะ แล้วก็จากเฟอร์รี่ไปถึงลานกางเต็นท์ของเราเนี่ย ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านาที ครั้งแรกของเราเราก็ขับมาตาม จี พี เอส นะคะ ทางสะดวกสบายนะคะทุกคน พอลงเขามาก็จะเจอตลาดแบบนี้นะคะทุกคน มีเซเว่น มีโรงแรม อันนี้ก็คงจะเป็นเหมือนแบบใจกลางเมืองไหม
น่าจะเป็นใจกลางเมือง
ใจกลางเกาะนะ
อืม
แต่ใจแต่ใจกลางความรู้สึกก็มีแต่เธอ
ก็คนน้อยเนาะ นั่นน่ะคนน้อยเนาะดูดิ
<laughs>
คนไม่เยอะเลย
อ๋อ ก็จะมีโรงแรมนะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็เหลืออีกสิบสองนาทีนะครับถึงจะถึงลานกางเต็นท์เราก็กำลัง
ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามร้านคาเฟ่
โอเคเรากำลังขับรถหาผักแล้วก็พริกเพื่อที่จะไปทำมาม่าผัดกันคืนนี้นะครับผม
ข้างหน้าร้านตรงข้ามร้านคาเฟ่
โอเค โอเคไปนี่ครับตอนนี้เจนก็ลงแบบไปหาซื้อผักกับพริกนะเจอละเราเจอร้านแล้วนะเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างหารือโหดนิดนึงในการขับเข้ามานะครับกะว่าเข้าไปแล้วก็คงไม่ออกไปแล้ว <laughs> จะถึงแล้วนะครับดูทางเข้าซะก่อน <laughs> เรามาถึงกันตอนมืดอะเนาะก็เลยแบบลำบากนิดนึงแบบขับทางกันมาไฟทางก็ไม่มีอืมแนะนำเลยนะถ้าใครจะมานี่คือมาให้ถึงแบบก่อนมืดเนาะ
ทางเข้ามืดมนมาก
ทางเข้าดีแบบเชี่ยมาที่ไหนกันเนี่ยเออ <laughs> สุดยอดแต่ว่าพอดีว่าข้างหลังก็มีรถตามมาอีกคันหนึ่งนะฮะ
ฮะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวจอดตรงนั้นก่อนก็ได้
ครับผม
ซ้ายเนี่ย
จอดข้างๆรถเนี่ยพี่
จอดท้ายเรนเจอร์ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวให้ดูที่กลาง
ได้ครับ
ของของฝั่งขวา
อ๋อ
มืดนะ
ส่วนทางนู้นนะครับ มันเป็นแหลมอ้อมไปแหลมเนี่ยมันจะเป็นหอยแครง
อ๋อครับ
ซึ่งซึ่งที่เราเคยรู้กันว่ามันมีแฮชแท็กเกาะช้างเลี้ยวซ้ายมันคือสุดตรงนู้นแต่ของเราคือเลี้ยวขวา
อ๋อ
ผมก็เลยเอากิมมิกว่าเราเราสุดขวา
เราสุดขวาแต่เขาสุดซ้าย
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าถ้าเกิดพรุ่งนี้เอาโดรนไปบินก็จะเห็น แต่อาจจะไม่น่าจะเห็นนะต้องต้องต้องอ้อมไปไกลเหมือนกันเพราะว่าสัญญาณจะขาดตรงนั้นพอดีมีหลายคนพยายามจะบินอ้อมไปก็ไม่อาจจะหนีไม่ได้
อืม
ครับ
ตรงไหนมันกางเต็นท์ได้บ้างครับพี่ตรงนี้
อันนี้เป็นเต็นท์เต็นท์พื้นใช่ไหมครับ
พื้นครับ
โอ้ ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำคือได้หมดเลย
ตรงนี้มันเป็นมันไม่ใช่ไม่ใช่ทรายครับพี่มันเป็น
เป็นทรายแต่แน่นแต่ว่าพอเลยแนวต้นไม้เนี่ยครับ อย่างคันนี้ก็จมนะ แต่เขาก็เดี๋ยวขาออกคงต้องช่วยกันดันดันหน่อยอะฮะใช่
อืม
ใช่คือคือคือมันจะเริ่ม
มืดนะมองไม่เห็น
ไม่
อันนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้ละนี่ก็จมนะ
<laughs> จมหมดเลยพี่ทรายตรงนี้
อันนี้ก็ไม่ให้เข้าเพราะว่าก็มันก็ร่วนๆเหมือนกัน
อืม
ก็อันนี้ครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่กางได้ ลองดูแต่ว่าไม่มีลูกค้า
อืม
อันนี้มันจะโล่งก็เลยไม่แนะนำให้ใครมาเพราะว่ากลางวันมันร้อนนะ
ร้อนเลย
ตรงนี้ร้อนใช่
ตรงนี้จะร้อนแต่ตรงนี้ร่ม
อืม แล้วจุดต่อไฟนี่ประมาณกี่เมตรอะพี่
จุดต่อไฟวันนี้ผมทำบล็อกให้ตรงนู้นเพิ่มแล้วสองบล็อก
อ๋อโอเคครับ
ฉะนั้นตรงที่ที่ที่จอดนะครับจะมีสองบล็อกใกล้ๆกันเลยแต่โดยปกติจะลากจากที่เสาเนี่ยครับได้หมดทุกต้นเนี่ยก็ลากกันมาแบบนี้
อ๋อโอเค อืม
แต่อันนี้ก็คือผมว่ามันอาจจะ เรียกสเปซมันไม่ค่อยได้แล้วว่า
มันแน่นนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
อืม โอเคน่าจะตรงนู้นเนาะ
ใช่ใช่
อืม ตรงนู้นดีกว่า
เพราะว่าอยู่สองคืนใช่ไหมฮะสมมติ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็ออกหรืออันไหนออกเงี้ยเสียบแทนได้ครับ
โอเคครับ
อันนี้ล่มทั้งวันครับ เป็น พี เอ อันนี้เป็นผู้
ครับผม
น้องผู้ช่วยครับ
ครับสวัสดีครับ ตรงนี้อะฮะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวตรงนู้นสองสองคืนสองที่ก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคครับ
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวลองให้พี่ตัดสินใจ
โอเค นี่ครับตอนนี้เราก็เซตเต็นท์กันเสร็จแล้วเพิ่งจะเสร็จนะกี่โมงแล้วเนี่ยสามทุ่ม
สามทุ่มได้ปะ
สามทุ่มได้แล้วล่ะ โหเรามาถึงมืดแล้วอะแล้วแบบกว่าจะเซตได้นะแล้วก็แบบ พื้นทรายด้วยสมอทรายเราก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาไม่มีด้วย
และนู่นค่ะ น้ำทะเล
อันนี้ครับ มองไม่เห็นหรอกทะเลทางโน้นนะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ก็
ตัดภาพ
โคตรเหนื่อยเดี๋ยวยังไงหาอะไรทานก่อนนะครับเดี๋ยวก็คืนนี้ก็คงพักผ่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาถ่ายให้ดูกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ดีจริงๆ ขับรถมารวมๆห้าชั่วโมงแบบมาเจอบรรยากาศแบบนี้แล้วก็กางเต็นท์ริมทะเลแบบ ชิดทะเลขนาดนี้นะครับ คนละสองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ ตรงนู้น เหมือนว่าจะมีคน พี่ๆเขามากางเต็นท์แต่ว่าพอดีว่ารถตกไปด้านข้างนะฮะ เส้นทางค่อนข้างจะ อันตรายนิดนึงทางนี้ นี่ครับเส้นทาง รถพี่เขาก็มาจากชลบุรีเหมือนกัน ตกไปเลยตรงนี้ อันนี้พี่เจ้าของร้านเขาก็กำลังจะ ช่วยนะครับช่วยดึง
ไม่นี่ไงเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน โอ้ยตรงนี้มัน เฮ้ยแต่ระวังตรงนี้นะพี่เป้
เรียบร้อยขึ้นได้แล้วนะครับผม
แพงหน่อยนะตอนเนี้ย
<laughs>
วันนี้คลิปพิเศษอันเนี้ยแล้วต้องให้อยู่ห้าวัน ถ้าอยู่ไม่ถึงห้าวันไม่ให้ออกอ่ะขุดหลุมหลักเลย
เรียบร้อยทีนี้
เตียงเสริมนะคะทุกคน
เป็นโฟร์แมนใหญ่ๆไม่กางให้ดูนะมากางตัวบิ๊กซี
อ่า อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะรีวิวเหรอ
กางเต็นท์บิ๊กซีริมทะเล
<laughs> ทำเป็นเปล่าเนี่ยทำเป็นเปล่า ต้องช่วยไหม ช่วยจับเสาไว้ข้างหนึ่งไหม <laughs> อาหารมองกล้องหน่อยสิ สโลปก็นอนสไลด์ไปเลย นี่ ที่เห็นอยู่นี่คือ สามชั้นนะคะ จะทำหมูกรอบชาชู ดี ไอ วาย เชือกก็ไม่มี
ไปแล้วครับ
สู้เขาสู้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 
น้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้เสบียงกันมาเรียบร้อยแล้วขนมนมเนย นะกำลังจะกลับ ไปที่แคมป์แล้วนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนอ่ะ <laughs> อืม เส้นทางการไปที่ลานกางเต็นท์ที่เราไปกันเนี่ย Forest Beach Campsite เนี่ยก็คือง่ายๆเลยคือวิ่งให้สุดถนนดำนั่นเอง
นี่เจอป้ายสี
อ่ะ เจอเนี่ยนะครับ ป้ายสีน้ำเงินตรงนี้วิ่งให้สุดถนนดำเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็มันก็คือหาดสุดท้ายก็คือบ้านบางเบ้านั่นเองก็คือหาดที่เราอยู่ก็คือหาดบางเบ้านะครับเป็นหาดสุดท้ายของเกาะช้างนะครับ อืมอยู่ท้ายหาดสุดๆเลย นี่นะครับวิ่งมาให้สุดเลย สุดหาดเลยเอ้ยสุดถนนเลยเนี่ยจะเจอถนน ที่มันเป็นถนนคอนกรีตใช่ไหม
ใช่
อ่า
นี่แล้วก็ขับเข้าไป
แล้วก็จะเจอลิงด้วยเนี่ยลิงเพียบเลย นี่เราฝากเต็นท์ไว้กับลิงเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> กลับไปไม่รู้ของหายหรือเปล่า โอเค
ขับไปให้สุดถนน
ไปให้สุดถนนเลยนะครับไป
แล้วจะมีป้ายบอกตลอดทางนะคะให้สังเกตป้าย
อ่า
Forest Beach
ใช่จริงๆแล้วมันก็วิ่งตามทางก็ล่ะโอ้ยลิงเยอะมากเลย
โอ้ยตามทางมาเมื่อคืนไม่เห็นน่ะ
น่าจะเป็นโอ้โหถึงว่าเด เขาบอกว่าลิงเยอะ
ไอ้บอยจะเจอไหมเนี่ย
นั่นน่ะเด ดูตัวเด็กๆกันเลยลิงเด็กๆกันเลย
เฮ้ย บอยจะกลัวไหมเนี่ย จะทำอะไรรถมอเตอร์ไซค์ไหม
ไม่ทำหรอโอ้ยตัวนี้อุ้มลูกดูเด
ไม่หรอกเขาเขาออก ตายแล้วบอย
อืมเรามาแบบรีวิวเส้นทางอีกสักทีนึง เผื่อว่าใครมาเนี่ยจะได้แบบ ไม่หลงเนาะเพราะว่าบางทีอาจจะมาถึงมืดอะไรอย่างนี้ นี่นะครับพอถึงตรงนี้เนี่ยเป็นทางแยกปุ๊บเนี่ย ให้เลี้ยวไปที่นี่ครับ บางเบ้า
พอเล่นบีได้ไง
บีชรีสอร์ทเนี่ยจะจะเจอเนี่ยป้าย Forest Beach แล้วก็วิ่งเข้าตามทางนี้ไปเลย ก็จะเป็นเส้นทางต้นมะพร้าวนะครับครับตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งป้ายนะฮะ Forest Beach แล้วก็ Tropical Beach นะฮะวิ่งตามป้ายนี้ไปเลย นี่ ส่งเข้าไป ถึงแล้วนะครับนี่ป้าย แล้วก็วิ่งเข้าประตูรั้วเหล็กนี้เข้าไปเลยประตูแดง ครับตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะแต่ว่าของเราเนี่ยต้องเลี้ยวทางซ้ายนี่ ลานแคมปิ้งโอเคเดี๋ยวเราดูถนนนิดนึงตรงเนี้ยเส้นทางมันจะแบบเหมือนกันในคลิปที่ถ่ายให้ดู ที่ให้ดูกันไปนะครับว่ามีการแบบตกด้านข้างไปเลย เพราะว่าพี่เขาดู จี พี เอส อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูเส้นทางมันก็เลยแบบ ถลายข้างไปนะครับอันตรายนิดนึง ขับดีๆนะครับเส้นนี้ นี่ตกไปตรงนี้เลยเนี่ย อืม
ตรงไหนนี่เหรอ
ใช่ตกไปข้างๆเลย ปึ๊บโอเคเรากลับมาแล้วนะครับ ไปหาที่จอดรถกันก่อน สุดยอดแห่งความสวยงามนะฮะตรงนี้บอกเลย มาแล้วนะครับน้องเรา ช่องออกนอกบ้านนะขี่ Shadow มาจากจันทบุรี <laughs> ให้ทายว่านี่คืออะไร ดูสิเนี่ยปากกาเมจิกถึงก็มีปะการังมาเกาะเลยอ่ะ เออ ดูสิเนี่ย <laughs> อะไรกุ้งเหรอย่างกุ้ง โอเค
พม่าย่างกุ้ง
ก็ถ้าเกิดซื้อแถวเนี้ยมันราคาไล่กัน ถ้าผมไปซื้อเนี่ยยกหยิบเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ
อ๋อเหรอคะ
ต่อโล แต่ถ้าเป็นหมอนทองก็ร้อยหกสิบถ้าเป็นไอ้ชนีไอ้เนี่ยไข่เนี่ยก็สองร้อย
อืม
เออ
เออมันไล่อย่างนี้
อืม
คือเรามาถึงแหล่งอะครับ แต่ถ้าเราไปตรงตรงจุดที่มันแพงมันก็แพงอยู่แล้วแหละ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นไปได้นะ เอ้ยเดี๋ยวถามพี่ภูให้ดีกว่าว่ามีที่พักไหมเอาไหม แนะนำทางฝั่งสลักเพชร
ได้ครับลองแนะนำดูก็ได้ เพราะว่าเราก็จะได้แบบไป
เดี๋ยวผมจะไปเอาทุเรียน
อืม
อยากกินอยากกินอยากชิม
อืม
ผมว่าไม่เล็ก
นั่งแงะอยู่ตั้ง
อืม
คนทั่วไปชอบแบบว่าเล็กเล็ก
นาน ตัวใหญ่มากเมื่อกี้เจอแล้วก็แงะจนยอมแพ้ก็เลยเดินกลับเข้าฝั่งมาโอ้
เออ
ถึงว่าเห็นนั่งก้มๆไม่
นี่ไงบอยที่แงะเมื่อกี้เห็นไหม
หอยนางรมทั้งนั้นเลย
อืม
โอ้โหสดๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
แบ่งไว้ไหมล่ะ
กินได้ไหมคะ
กินได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆแบ่งไปก็ได้ เอาไปเลย
เมื่อกี้คิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะเอามีดลงไปแซะอีกรอบหนึ่ง
อยากหยิบได้แค่ไหน
เดี๋ยวระวังเจอมุกนะ
จริงๆฝั่งนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
นะคะ
นี่ก็ไม่ได้แค่แงะตั้งนานไม่ได้ <laughs> ตรงนู้น
มันต้องเอามันต้องเอาค้อน ค้อนกับมีด
อ๋อ
ไปตอก
อืม
บอยกินไหม
ตอกแล้วงัดท้าย
สามตัว
อืม
แต่อย่างเงี้ยบอกเลยว่าสดจริงๆ
ก็พอแล้วค่ะ สดมากๆเลย
เพราะเพิ่งไปงัดมาเมื่อกี้
ดูดิ
<laughs>
สดขนาดไหน
แบ่งไปอีกก็ได้ แบ่งไปอีกก็ได้
อืม
พอแล้วค่ะ
สดจริงเนี่ยเพราะงัดมาเมื่อกี้เลยร้อน
เนี่ยก็เมื่อกี้แก๊งนั้น
อ๋อ
แก๊งแก๊งนู้น
อ่า
แก๊งนู้นเดินไปเขาบอกว่าเขาจะไปแงะเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เลยอ่ะเอาค้อนไปเลยเดี๋ยวค่อยไปคืนผมที่นู่น
<laughs>
มีดมีดแงะได้ไหมคะกรรไกรนี่ได้ไหม
นี่ไงผมก็ใช้นี่ไง
กรรไกรนะเออเดี๋ยวดู
อ่าได้ลองดูลองดู
ใช้นี่ ตอกท้ายแล้วงัด
อืม <laughs>
ถือว่าเราไปงมอยู่ตั้งนานขอบคุณค่ะสดๆเลยบอยเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่แล้วก็กินได้เลยนะเหมือน
ใช่
กินอย่างเงี้ยเหรอ
ที่พี่เคยให้กินตอนที่เราไป
ก็กระถินนี่ไง
ร้านหมูกระทะเวลาการควงกระทะ
มีลาการควงกระทะนะครับผม
กระทะเหล็กว้าย
<laughs> เรียบร้อย <laughs> มีแต่กุ้ง เมนูมีแต่กุ้ง นี่คือพระเอกนะครับผม พระเอกของงานนี้
กรอบชาชู
หมูกรอบชาชู
เอาว่าน
ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ หมูกรอบชาชู อืม อืม
มีดไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่
อืม อืม โอ้โห โอ้ยไม่มองก็ไม่เจอหรอกผมไม่มองหรอกเจออย่างเงี้ย ก้มหน้าอย่างเดียว
แต่ผม
เดินก้มหน้าอย่างเดียวเขาไม่มีอะไรแล้ว